สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นไมโครเวฟของยี่ห้อ ซัมซุง นะครับ โมเดลของเครื่องก็คือ ME731KD ขนาด 20 ลิตร เดี๋ยวเราไปดูว่าอาการเสียเป็นยังไง นี่เราใส่น้ำไปแล้วนะ เขาเอามาเขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเสียยังไง นี่เลยครับ จะเห็นว่าทันทีที่เสียบปลั๊กเรายังไม่ได้สั่งงาน มีเสียงมอเตอร์ทำงาน เป็นเสียงของมอเตอร์หมุนถาด พัดลมหมุนไหมเดี๋ยวดูกันครับ พัดลมหมุนนะครับ หนึ่งพัดลมหมุนหลอดก็ติดอยู่นะ แต่ว่ายังไม่สั่งงานเลยนะครับเป็นแผงสั่งงานแบบดิจิตอลนะครับ อาการแบบนี้ก็แปลกๆนะ ในวิดีโอที่ทำมายังไม่เคยทำเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับ อันนี้ก็คือเราถอดออกมา มันแทบจะไม่แตกต่างจากยี่ห้ออื่นนั่นแหละนะครับ ไฟเข้ามาปุ๊บมีฟิวส์มีอะไรเข้ามาผ่าน thermal switch เข้ามาผ่านสวิตช์ประตูเข้ามา ก็จะเข้ามาที่ขดลวด AC เส้นหนึ่งไฟ AC อีกเส้นหนึ่งจะเข้ามาที่แผง control นะครับ ตัวนี้ใช้แผง control ไม่ใช้ timer แล้วนะ ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้ผมยังไม่เคยทำคลิปวิดีโอนะ เป็นแผงสั่งงานนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะซ่อมตรงนี้นะครับมันอาจจะรวนตามประสบการณ์ที่เคยทำก็คือแผงเนี้ยมันมีปัญหา มันเสีย แต่ว่าในแผงวงจรมันมีอุปกรณ์เยอะนะ ไม่รู้ RC ไดโอดอะไรต่างๆ มีชิป IC ด้วย อาการเสียก็คือเสียบปลั๊กพัดลมหมุนเลย ยังไม่ได้สั่งงานด้วย พัดลมหมุนแล้วก็มอเตอร์หมุนจานก็หมุนนะครับ แล้วก็สั่งงานอะไรไม่ได้ ผมจะซ่อมตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ในการถอดแผงตัวนี้ออกมานะครับ มันก็จะมีน็อตอยู่ ตรงนี้นะ ตรงตำแหน่งนี้มันจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งนะครับพอเราถอดตรงนี้เสร็จแล้วก็ถอดน็อตตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งยึดสาย ground นะครับ ยึด ground สายสีเขียวเนี่ย ถอดออกเสร็จแล้วก็ยกขึ้นก็ออกแล้วนะครับ ง่ายๆนะ ก็อย่าลืมนะครับ ต้องกดฝาตรงนี้ออกมานะ แล้วก็ ยกขึ้นนะครับ 1 2 แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือตรงนี้นะ3จุดที่เราถอด connector ไม่เหมือนกัน ไม่มีทางใส่ผิดอยู่แล้วเดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดูว่าตำแหน่งตรงไหนที่มันมักจะมีปัญหานะครับ ถ้าผมแก้ตรงที่ผมเคยทำแล้วมันหายก็คือจบนะครับ แต่ถ้ามันเปลี่ยนแล้วมันไม่หายก็ต้องหาต่อไปว่าอะไรเสีย ครับนี่ก็คือเป็นแผง control นะครับเดี๋ยวเราจะแกะเวลาแกะก็ง้างตัวนี้ออกนะครับ มันจะมีปุ่มตัวล็อกตรงนี้2อันบีบเข้ามาบีบมาอย่างนี้แล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้นะครับ มันก็หลุดแล้วก็สไลด์ออกมา สไลด์มาอย่างนี้นะครับ ก็หลุดแล้วแล้วก็ถอดออกมาที่ผมเคยซ่อมคือผมเปลี่ยน IC Regulate บอร์ด control นะครับรุ่นนี้มีความซับซ้อนยิ่งกว่ารุ่นที่ใช้ timer นะ คือมันจะมี processor อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นชิป IC ประมวลผล หรือที่เราเรียกว่า CPU นะครับ ตรงนี้ ประมวลผลคำสั่งต่างๆ อย่างเช่นเรากดคำสั่งอะไรต่างๆเข้ามาปุ๊บมันก็จะเข้ามานี้แล้วก็ประมวลผลแล้วก็สั่งงานออกมานะ สั่งงานมาควบคุมที่รีเลย์นะครับ ให้รีเลย์ต่ออะไรต่างๆนะครับ รีเลย์มี2ตัว ตัวนี้เป็นตัวใหญ่อันนี้ตัวเล็กเวลาเสียบปลั๊กตัวเลขมันขึ้นแสดงว่า CPU มันต้องทำงานแล้วนะครับอันนี้คือข้อวิเคราะห์อย่างหนึ่งนะ ตัวนี้นะครับ IC 7805 นะตัวนี้เป็น IC Regulate 5 โวลต์นะครับ KIA 78S05P ตัวนี้นะแต่ผมจะลองเปลี่ยนดูว่ามันจะหายไหมเดี๋ยวเอา IC Regulate 5 โวลต์มาใส่ นะครับ ทดสอบดูเลยเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเบอร์เดิมก็คือ KIA 78S05P นะครับเป็นตัวถัง TO92 ขาจะตามนี้นะครับ เอา ground in นะ1 2 3ส่วนเบอร์ที่จะเอามาแทนก็คือ L7805CB ขาจะต่างกันนะครับคือตัวมันไม่เหมือนกันอะ แต่ว่าคุณสมบัติมันเหมือนกันคือให้ไฟออกมาเป็นไฟ DC 5 โวลต์เหมือนกันเลยนะครับการต่อขอให้เอาขาลงให้ถูกนะครับจะเห็นว่าขา3ของตัวนี้ กับขา1ขา2ตรงกัน1กับ3สลับนะครับก็ง่ายๆนะถ้าเพื่อนๆได้ใส่นะ แผ่นหลังตามตัวถังเล็กนะครับ คือตัวถังเล็กเขาจะนับขาแบบนี้1 2 3เรียงตามนี้นะครับซ้ายไปขวา1 2 3แต่พอตัวถังใหญ่เนี่ยมันจะนับ1 2 3จากข้างหลังนี้นะครับ นี่นะครับ1 1 2 3อย่างนี้นะครับก็ถ้าตามรูปก็คืออย่างนี้นะครับ ถ้าตามรูป นะ ตามรูปตัวถังด้านนูนๆจะหันลง ขา1 2 3นะ แต่พอเรามาดูตรงนี้ ก็หันหลังตัวนี้ขึ้นมานะครับตัวนี้จะ1 2 3อย่างนี้นะ ก็ใส่พอดีนะมันก็ใส่แทนกันได้เดี๋ยวลองดูว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยน IC ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ามันจะเป็นไปตามที่เราคาดการไว้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นผ้าเราก็เอารองไว้ไม่ให้แผ่นปริ้นมันชนกับโลหะตัวถังมันนะครับเดี๋ยวมันจะช็อต ก็เอาผ้ารองกันไว้นะ ดูเสียบปลั๊กดูเลย เหมือนเดิมเลย สวิตช์ตัวล่างนี้นะครับ สวิตช์ประตูตัวล่างตัวนี้นะ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมถอดออกมาแล้ว เดี๋ยวใส่เข้าไปเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงเนี้ยสวิตช์ประตูเนี่ย นะ มันวัดไม่ขึ้นนะครับวัดแล้วไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวมาดูว่า วัดสวิตช์แล้วมันไม่ขึ้นยังไง ตรงนี้นะครับเราวัดที่ขาสวิตช์ วัดที่ขาสวิตช์สองข้างนี้นะ วัดเข้าไปเสร็จแล้วก็เอามือกดปุ่มเขียวๆเนี่ยนะครับ มือกดที่ปุ่มเขียวๆจะเห็นว่าสวิตช์มันไม่ค่อยขึ้นนะครับดูนะ ปกติกดปุ๊บมันต้องต่อเลย นะครับก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดดูนะ เสร็จแล้วประกอบใส่ว่ามันจะมีผลยังไงนะ ก็เอาสเปรย์อเนกประสงค์นี่แหละนะครับที่ใช้ในงานอิเล็กทรอนิกส์นะ แล้วก็เขย่า เขย่าก่อนนะครับ ก็ฉีดเข้าไปในนี้แหละนะ ฉีดเข้าไปในร่องตรงนี้นะครับ กดเข้าไปหน่อยนะครับ กดปุ่มสวิตช์แล้วก็กด นะจิกเข้าไปแล้วก็ย้ำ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 แล้วก็กด จิก ฉีดสเปรย์ไปเสร็จแล้วก็กดย้ำเพื่อให้หน้าสัมผัสของสวิตช์มันเกิดการเสียดสีนะ มันจะได้ต่อดีขึ้นนะครับ ลองวัดดูอีกที ว่าจะมีผลยังไงนะครับ ก็ยังไม่ค่อยต่อนะครับ ต่อไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าจะแกะออกมาทำความสะอาดก็ ตัวนี้นะครับเอาไขควงแบน แทงเข้าไปมันก็จะปีออกมาอย่างนี้นะครับ ค่อยๆเอามือประคองนะฮะบางทีมันมีชิ้นส่วนกระเด็นออกมานะ ก็ละเอียดนิดนึงนะครับ ค่อยๆอย่างเงี้ยขึ้นมา หน้าสัมผัสมันก็ดูดีนะครับ มันก็จะเป็นโครงสร้างสวิตช์แบบนี้นะ มันก็ดูดีนะครับทำไมมันไม่ค่อยต่อนะสเปรย์ฉีดสักหน่อย เอา ไขควงแบนเล็กๆ ขูดตรงหน้าสัมผัสนี้สักนิดนึงก็ได้นะครับ ขูดหน้าสัมผัส นะ แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่ง่ายนะครับอย่าให้ชิ้นส่วนตรงนี้มันกระเด็นออกมาก็แล้วกัน เรียบร้อยนะครับ ก็จากนั้นก็ลองวัดเพียวๆดูนะ สวิตช์เราถอดออกมาแล้วเราไว้ข้างนอกนะ มันก็ยังไม่ค่อยต่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมาดูใหม่นะ ดีแหละ นะ ดีขึ้นแล้ว ก็กดดูอีกทีหนึ่งนะครับ ขยันกดหน่อยแล้วกัน เคาะบ่อยๆเคาะนานๆนะครับหลายๆครั้งแล้วก็ลองวัดดูอีกทีหนึ่งว่า สวิตช์ที่เราล้างเนี่ยมัน ได้ผลเป็นยังไง มันต้องอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวใส่เข้าไปว่าจะมีผลยังไงนะ ขณะที่เราปิดประตูนะครับสวิตช์ตัวนี้มันจะต่อซึ่งตอนแรกมันไม่ต่อนะสวิตช์ประตูก็คือสวิตช์ตัวที่เราล้างเนี่ยครับมันจะต้องขึ้นศูนย์แบบนี้นะ ถ้าเราเปิดประตูออกมันก็จะต้องตัดนะครับ ตัวนี้ต้องใช้ มันจะต้องตัดแบบนี้นะ หรือถ้าเกิดเราปิดประตูเข้าไป ปิดประตูปุ๊บมันต้องต่อแบบนี้นะครับเดี๋ยวประกอบแล้วก็ทดสอบเลยนะ ตอนแรกนั้นผมคิดว่าเป็นที่แผง control นี้เสียนะครับ เมื่อทำการตรวจสอบแล้วเช็ค IC regulator แล้วนี่นะครับพวกทรานซิสเตอร์ นะ เช็คดูแล้วอะไรดูแล้วไล่วงจร ปิ้นก็ดีนะครับสวยเลย สุดท้ายก็ ไม่มีอะไรเสียนะครับถ้าเสียบปลั๊กของเดิมก็คือพัดลมจะหมุนแล้วก็หลอดไฟติดแล้วก็มอเตอร์หมุนถาดจะทำงานนะครับ อันนี้เราจะเสียบปลั๊กละ นิ่งคลิกเลย ติดแล้วติดแล้วติดแล้วถ้าเสียงติดนี่หมายถึงว่าเครื่องพร้อมที่จะรับคำสั่งนะครับเนี่ยตอนนี้เอา ถ้วยน้ำใส่แล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะได้ทดสอบดู ไมโครเวฟ เลือกไมโครเวฟ มันมีกี่ฟังก์ชัน กดเวลา1นาที2นาทีเริ่มทำงานอ๋อใช้งานไม่เป็นนี่เอง ต้องเลือกไมโครเวฟก่อนแล้วก็ตั้งเวลานะครับกดเริ่มนะ บ้านไม่มีรุ่นนี้ก็เลยใช้ไม่เป็นนะครับ ครึ่งนาทีแล้ว ถ้าเราตั้งระดับความร้อนสูงๆก็แป๊บเดียวนะครับมันร้อนละ แต่ตัวนี้ผมก็ไม่เคยใช้นะ เรากด เสียบปลั๊กปุ๊บเคลียร์ก่อนแล้วก็มาเลือกไมโครเวฟแล้วก็ตั้งเวลานะ เดี๋ยวกด stop กดออก ร้อนอยู่แล้วแหละนะครับ ตอนแรกเสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ยนะครับ มอเตอร์หมุนจานหมุนเลย พัดลมก็หมุนไฟส่องก็ติด ยังไม่ได้เปิดอะไรเลยนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นแผงนี้เสีย แต่ตัวเลขมันก็ขึ้นนะ พอเช็คแล้วมันไม่ใช่นะพอไม่ใช่ปุ๊บ ก็เลยไปไล่ดูสวิตช์นะไปไล่วงจรดูนี่แหละว่า ส่วนของวงจรพวกนี้ที่มันทำงานมันเกิดจากอะไรปรากฏว่า มาเช็คดูแล้วสวิตช์นะครับสวิตช์มันเสียสวิตช์ประตูนะครับตัวล่างเนี้ยนะ ตัวล่างนี้นะครับ เพราะว่าเครื่องเขาใช้สวิตช์เป็น protection ด้วยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากๆเลยสวัสดีนะครับ ว้าว มาม่าลงนะ โอ้โหร้อนๆสดเลย